ที่บ้านมีแมว6ตัวออกมา3ตัวครับก็คือวันนั้นผมไป ซ้อมดนตรีมาแล้วก็ไปธุระนี่มาแล้วก็กำลังกินข้าวเสร็จแล้วก็ขับรถมาท้ายซอยเอกมัยอย่างที่เรารู้ๆกันนะแมวก็ตัดหน้ารถผม
ครับ
อืม
เขาผมเห็นไกลๆแล้วว่าเป็นก้อนเล็กก้อนสีครีมก้อนหนึ่งที่
อืมๆๆ
วิ่งวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็อะไรวะเราก็นึกว่าเศษกระดาษแล้วสุดท้ายนี่เขาก็
อืม
มาตัดหน้ารถผมแล้วผมก็มองกระจกข้างขวา
ครับ
กระจกหลังเนี่ยว่าเอ้ยน้องเขาก็กองอยู่ข้างๆ barrier ตรงกลางเนี่ยที่มันกั้นระหว่างเลน
อืม ครับ
เอาก็ผมก็บอกผู้ช่วยว่าเฮ้ยก็บอกว่าเฮ้ยพี่แขกเราวนรถมาช่วยไหมคิดไปคิดมาไม่เอาถ้ากลับมาแล้วมาเจอน้องในสภาพที่โดนทับแล้วผมรับไม่ได้ก็จอดรถเลยตรงกลางเลยทิ้งทุกอย่างไว้หมดเลยเปิดกระจกรถค้างไว้ก็แล้วก็วิ่งมาแล้วก็ไปเห็นน้องอยู่ก้อนเล็กๆอยู่ก็น้องก็ยังตัวสั่นอยู่แล้วที่บ้านเลี้ยงแมวเราจะทราบว่าถ้าไม่ตะครุบน้อง
อืม
วิ่งหนี
จะหนีทีนี้พอตะครุบเนี่ยน้องหนีนิดนึง
ครับ ครับ
แล้วพอน้องหนีนิดนึงเนี่ยแล้วผมก็เซไปกลางถนนผมจะไม่รู้ตัวว่ารถจะชนผมหรือเปล่า
ครับ อืม อื
แต่ผมเซไปกลางถนนแล้วแล้วผู้จัดการผมอยู่ตรงข้ามเนี่ยเขาก็ใจหายนึกว่าจะเสียนักร้องอีกคนหนึ่งไปคือผมว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะที่ผมไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่พิเศษผมว่าเป็นเรื่องปกติแมวไทยปกติบ้านเราเนี่ยสีครีมจะเยอะเพราะเปอร์เซ็นต์ในการคลอดมาเป็นสีครีมเยอะฉะนั้นเขาก็โทรมาเยอะแล้วแมวหายเยอะแต่ว่าที่ผมโพสต์
มๆๆๆ ครับ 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 ครับ
Facebook ไปเนี่ยผมไม่ได้บอกตรงๆนะผมสับขาหลอกคือเราก็เป็นศิลปินนะครับ
อืมๆ
ซึ่งบางคนก็อาจจะเข้ามาด้วยเขาอาจจะอยากได้อย่างอื่นมากกว่าฉะนั้นผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นถ้าคุณเอาสัตว์ที่ผมเก็บมาได้ไปเลี้ยงเนี่ยถ้าเลี้ยงดีเท่าเจ้าของเก่าก็โอเคแต่ถ้าคุณเลี้ยงไม่ดีแล้วผมจะเอาไปผมไม่ให้
ครับ
เท่ากับว่าตอนนี้แมวตัวนี้ยังอยู่กับพี่แบงค์อยู่
ผมตั้งชื่อแล้วฮะชื่อเอกมัยผมก็จะบอกว่าถ้าเลี้ยงไม่ไหวแล้วทำให้น้องๆเนี่ยไม่มีความสุขไม่ happy บาปนะไม่มีแรงอย่าเลี้ยงคือผมขอร้องอย่างเดียว
อืม
ว่าอย่างน้อยอันนี้ผม พูดถึงรัฐบาลเลยนะรัฐบาลไม่ได้ช่วยเราเรื่องการหมาจรจัดหรือแมวจรจัดเนี่ย
อืม อืมๆๆครับ
ครับ
เราต้องช่วยตัวเองคือฉีดวัคซีนลดจำนวนลดภาระให้กับคนอื่น
อ๋ออันนี้จริงครับ